สวัสดีครับ วันนี้ Top Solar Cell อยุธยานะครับ อ่าวันนี้จะมาอัปเกรดนะครับ อ่า โซลาร์เซลล์นะครับ ชุดขนาด แปด เค นะครับ นะฮะ จากจากเดิมนะครับตัว อินเวอร์เตอร์จุดตรงนี้นะครับ ผมติดตั้งมาหลายตัวแล้ว นะครับอ่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัว หก เค หน้าจอสัมผัสนะครับ เสร็จแล้ววันนี้นะครับ ก็มีโอกาสมีเวลาว่างนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปที่จังหวัดเลยนะครับ ไปดูหน้างานนะครับ ก็เลยนะครับ อ่า เอาตัวอินเวอร์เตอร์ แปด เค นะครับ ได้มีเวลาว่างเอามาขึ้นนะครับ นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ แปด เค นะครับ ใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ นะฮะ ตอนนี้นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัว แปด เค นะครับโชว์สถานะนะครับ ชาร์จ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ผ่าน charger ลงหาที่แบตนะครับ ผ่านอินเวอร์เตอร์ เข้าโหลดการใช้งานนะครับ ส่วนการไฟฟ้านะครับ ยังไม่มีเส้นอะไร เข้ามาใช้งานนะครับ การไฟฟ้าจะเป็นระบบ backup นะครับ นะฮะนี่เขาโชว์สถานะบอกว่าใช้ไฟจาก อินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าหากตัวนี้จะเป็นใช้ไฟจากการไฟฟ้านะครับ นะฮะตอนนี้เขาโชว์สถานะว่าใช้ไฟจากตัวอินเวอร์เตอร์เขาเลยนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ตู้ combiner นะครับ ก็จะมีฝั่ง ดี ซี ฝั่ง เอ ซี เอ พี เอส สลับไฟนะครับ มี มิเตอร์บอกสถานะการกินไฟนะครับ ส่วนนี้เป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ นะฮะ อ่าเรามาดูโหลดกันนะครับ ตอนนี้ แบตเตอรี่ผมนะครับ โชว์สถานะอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า สี่สิบแปด โวลต์นะครับ อ่าเรามาดูโหลดกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะอธิบายว่าแบตทำไมถึงเหลือแค่นั้นนะครับ ตอนนี้โหลดการใช้งานอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวสีเหลืองๆนะครับ สี่พันเก้าร้อย วัตต์นะครับ ผมใช้ไฟโซลาร์เซลล์มาแล้ว อ่าตัว ตัวนี้นะครับ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์มาแล้ว สี่ร้อย เจ็ดสิบ หน่วยนะครับ นะฮะ ตอนนี้นะครับ กินกระแส เอ ซี อยู่ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม แอมป์นะครับ นะครับ ยี่สิบสาม แอมป์ไฟออกจากอินเวอร์เตอร์ก็คือ สองร้อยสิบเก้า สองร้อยสิบเก้า โวลต์นะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เนี่ย ห้าพัน วัตต์เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ห้าพัน วัตต์มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ นะฮะที่ขาดที่สำคัญที่สุดของระบบ วงจรไฟฟ้านะครับ คือชิโน timer นะครับ <coughs> นะฮะ ในส่วนแผง โซลาร์เซลล์นะครับ ของผมเป็นแผง mono กับแผง poly นะครับ ผสมกันอยู่นะครับ อย่างละสิบแผงนะครับ เป็นแผงสองร้อยวัตต์จำนวนยี่สิบแผงนะครับ นะฮะ ส่วนแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ที่ผม ดี ไอ วาย เองนะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี นะครับมี บี เอ็ม เอส มี Active Balance นะครับข้างล่างสองร้อยแอมป์ข้างบนหนึ่งร้อยแอมป์รวมขนานกันเป็นสามร้อยแอมป์ นะครับ ต่อเข้ามาใช้ในระบบนะครับระบบเนี่ยครับต่อเข้าไปใช้กับไฟทั้งบ้านนะครับ ต่อเข้าไปใช้กับไฟทั้งบ้าน นะครับเดี๋ยวเราไปดูโหลดกันนะครับ อ่าอยู่ข้างนอกก็จะมีเปิดหลอดไฟนะครับเปิดหลอดไฟในห้องครัวนะครับ เข้ามาในห้องครัวก็จะมีตู้เย็น นะครับ มีตู้เย็นขนาด สิบสองจุดสาม คิว อยู่หนึ่งตัว ใช้งานปกตินะครับใช้งานปกติ นะฮะ หลอดไฟ ใน ห้องครัวนะครับ ก็จะมีห้องรับแขกมีหลอดไฟสามหลอดนะครับมี พัดลมเพดานหนึ่ง สอง สามที่เปิดอยู่นะครับ แล้วก็จะมี แอร์ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ยู นะครับผมเปิดตอนกลางวันทุกวันนะครับ นะฮะแล้วก็มีทีวี ห้าสิบเอ็ดนิ้ว หนึ่งเครื่องนะครับที่เปิดอยู่นะครับ อยู่บ้านผมผมจะเปิดอย่างนี้ตลอดนะครับไม่มีห่วงไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูบนบ้านกันอีกนะครับว่าผมมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็บ่ายบ่ายสามโมงแล้วนะครับ แดดเริ่มเอียงทิศทางนะครับ นะ ก็จะมี ในในห้องเล็กนะครับก็จะมีแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ยู หนึ่งตัวนะครับหลอดไฟนะครับแล้วก็เปิดพัดลมนะครับ แอร์ทำงานอยู่ที่ อ่า ยี่สิบเจ็ดองศานะครับยี่สิบเจ็ดองศา นะครับก็จะมีหลอดไฟนะครับระหว่าง อ่า ระหว่างบันไดนะครับ มีไฟห้องน้ำผมก็เปิดทิ้งไว้นะครับ นะครับในห้องนอนก็จะมีหลอดไฟอยู่ประมาณ หกหลอดนะครับแล้วก็มีแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ยู ตัวนี้เป็น fixed speed นะครับ ที่เปิดอยู่นะครับ ที่เปิดอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศานะครับ อ่า อ่าลืมเปิดเดี๋ยวเปิด พัดลมอีกหนึ่งตัวเปิดทิ้งไว้นะครับ นะฮะโหลด โหลดที่ใช้ก็มีประมาณนี้ครับมีแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ยู อ่าสองตัวมีแอร์หมื่นหนึ่ง อ่าแอร์หมื่นสองพัน บี ยู อีกหนึ่งตัวแล้วก็ หลอดไฟทั้งบ้านนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งบ้านนะครับ หากเราเปิดพร้อมกันนะครับ หากเราเปิดพร้อมกันเลยนะครับอ่าโหลดก็จะกินโดยประมาณ ห้าพัน วัตต์นะครับ นะ โหลดก็จะกินโดยประมาณ ห้าพัน วัตต์ สี่พัน สี่พันเก้าร้อย วัตต์เนี่ยครับพอบางทีก็จะมี peak ขึ้นบ้างที่เป็น ห้าพัน วัตต์ก็จะมีแอร์ fixed speed ที่คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ นะครับ เดี๋ยวมามาดูเปอร์เซ็นต์ในการใช้ตัวอินเวอร์เตอร์กันนะครับ ตอนนี้นะครับเปิดใช้ไปที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นะฮะ นะครับ ตอนนี้แผงไม่เหลือไม่เหลือที่จะชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับมีใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ดึงไฟจากแบตเตอรี่ออกไปใช้พร้อมกันนะครับณตอนนี้นะครับแต่ไฟการไฟฟ้านะครับ ไฟการไฟฟ้าเราไม่ได้ใช้เลยนะครับ หากเราเปิดโหลดน้อยนะครับเราก็จะเหลือชาร์จ แต่หากเราเปิดโหลดเยอะแบบตัวนี้ฮะเราก็จะไม่เหลือชาร์จนะครับ นะฮะก็จะดึงจากแบตเตอรี่ไปใช้นะครับพอตอนกลางคืนถ้าเราเปิดโหลดเยอะๆตอนเช้านะครับพอตอนกลางคืนเขาก็จะสลับไฟการไฟฟ้ามาใช้อัตโนมัติ นะครับแต่ถ้าหากเราเปิดเปิดโหลดน้อยตอนกลางวันนะครับชาร์จแบตเตอรี่เต็มเขาก็จะใช้ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็มาใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ นะครับแบตเตอรี่หมดตอนไหนตีหนึ่งเที่ยงคืนเขาก็จะสลับไฟอัตโนมัติเข้ามาใช้นะครับ นะครับตัว อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็นตัว ระบบ off-grid hybrid นะครับไม่มีย้อนการไฟฟ้านะครับเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ ถึงอพอระบบเขาหมดเสร็จแล้วเขาจะสลับไฟการไฟฟ้าเข้ามาใช้เองอัตโนมัตินะครับ อ่าก็มีหลายคนว่า ถ้ามีไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องจะต้องอ่า อ่าขอการไฟฟ้าไหมนะครับไม่ต้องขอนะครับระบบ off-grid hybrid นะครับการไฟฟ้ารอเป็นระบบสำรองนะครับการไฟฟ้ารอเป็นระบบสำรองเท่านั้นนะครับ นะฮะ ไฮบริดโซล่าอินเวอร์เตอร์นะครับ นะฮะหากใครสนใจนะครับการติดตั้งนะครับ ของทางทีมงาน Top Solar Cell อยุธยานะครับ ก็โทรเข้ามาเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับ ไอ ดี ไลน์ ที โอ พี สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด ไอ ดี ไลน์ ที โอ พี สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะครับ นะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะตัดภาพนะครับจาก อ่าคลิปนี้นะครับให้ดูว่านะครับอินเวอร์เตอร์ตัวเดิม หก เค ที่เราติดตั้งไปนะครับ อยู่ในสภาพยังไงนะครับตัวนี้เป็นตัว แปด เค นะครับ นะฮะ นะครับเดี๋ยวทาง Top Solar Cell นะครับก็ขอ จบรีวิวนะครับ นะครับ การรีวิวอินเวอร์เตอร์ แปด เค นะครับกับโหลดการใช้งานนะครับว่ามีอะไรบ้าง ใช้ได้อะไรบ้างนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับหากใครสนใจทักเข้ามามาถามมาคุยโหลดการใช้งานนะครับเดี๋ยวเราออกแบบดีไซน์นะครับเสนอราคาให้ นะครับก่อนที่จะไปดูหน้างานนะครับสำหรับวันนี้ Top Solar Cell ขอจบคลิปเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ Top Solar Cell ขอสวัสดีครับ